สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก คลิปนี้เรามีนิทาน เพลย์โมบิล มาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อคุณแม่ของซอนย่า วันนี้เป็นวันเกิดของซอนย่า แต่ว่าซอนย่าเนี่ยเธอไม่ยอมมาอาบน้ำ ดิฉันกำลังหาทางคิดวิธีให้เธอลงมาอาบน้ำ นี่ฉันมีของเล่นสุดเซอร์ไพรส์รอให้ลูกสาวของฉัน ฉันเตรียมสบู่แช่น้ำแสนสวยรอเอาไว้ให้ แล้วก็ฉันจะใส่ชุดนางฟ้า ทำเซอร์ไพรส์ให้เธอ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน ฉันอายุเจ็ดขวบแล้ว คุณแม่เปลี่ยนสีห้องใหม่ให้ฉัน เป็นของขวัญวันเกิด เป็นสีชมพู แล้วก็ยังมีแมวอีกหนึ่งตัว เป็นแมวสีขาว เมียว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  นี่ น่ารักไหมล่ะ แล้วนอกจากนี้ฉันก็ยังได้กระเป๋าใส่ของสีโปรดสีชมพูด้วย แล้วก็มีแป้งหวีผมอันใหม่ แล้วก็วันนี้นะ คุณตา คุณยาย คุณป้านะอา ทุกๆคนน่ะจะมาทานเค้กที่บ้านของฉัน โอ้ยมันเหมือนฝันเลยล่ะ ซอนย่า มาอาบน้ำได้แล้วจ้ะลูก เอ้ย อะไรนะคะ อาบน้ำ หนูไม่อยากอาบอ่ะ มาเร็วๆเลยจ้ะลูก ค่ะค่ะ เซอร์ไพรส์ ซอนย่า แม่มีสบู่แช่อ่างอาบน้ำแสนสวยรอลูกอยู่นะ นั่นสบู่อาบน้ำเหรอคะ ใช่จ้า เป็นสบู่เม็ดบีแช่น้ำยังไงล่ะ เจ๋งไหมล่ะ เจ๋งมากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่ ดูสิ แม่ใส่ชุดนางฟ้า เซอร์ไพรส์ สวยไหมล่ะ อ่า คุณแม่นางฟ้า สวยจริงๆเลยค่ะ ว่ายังไงล่ะจ๊ะ เจ้าหญิงน้อยของฉัน เธอชอบสบู่อาบน้ำไหม ถ้าชอบก็ลงแช่เลยสิ รออะไรอยู่ล่ะ ได้เลยค่ะคุณแม่ เย้ และซอนย่าก็ตื่นเต้นดีใจกับสบู่แช่น้ำแสนสวย คุณแม่คะ หนูชอบมากๆเลยค่ะ มันสนุกมากๆเลย เนี่ย เป็นของขวัญวันเกิดที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ และซอนย่าก็เล่นแช่น้ำอย่างสนุกสนาน จนสบู่ค่อยๆละลายจนหมด หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ